วันนี้เราเดินทางมานะคะจากหลากหลายครอบครัว หนูเชื่อว่าทุกท่านจะต้องได้รับมิตรภาพดีๆนะคะ กลับไปจากการเดินทางในทริปนี้ เหมือนเมื่อวานนี้ค่ะ ลูกค้าหนูเขามาช้าค่ะ แต่ว่าเขาน่ารัก เขานั่งรถจากสถานีจุกเสม็ดไปรอที่จักรีนฤเบศรแล้วเขาก็คุยคุยคุยได้เพื่อนใหม่กลับบ้านไปนะคะ อีกสองสามคนนะคะ เชื่อว่าการเดินทางจะเกิดมิตรภาพดีๆเสมอนะคะ ขออนุญาตค่ะ ของบัสเรามีท่านใดเป็นชาวต่างชาติไหมคะ มีไหมไม่มีคนไทยหมดเลยนะคะ จะเรียนแจ้งไว้ก่อนว่าที่เรือรบหลวงจักรีนฤเบศรนะคะ จะเป็นกฎของทางกรมทหารเรือ เขาจะไม่อนุญาตนะคะ ให้ชาวต่างชาตินะคะ ขึ้นไปบนเรือนะคะ แต่ถ้ามีนะคะ เราพูดไทยได้ก็บอกเป็นคนไทยไปนะคะ <laughs> นะเดี๋ยวจากตรงนี้นะคะ เราจะไปที่ อ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะคะ เมื่อวานมีถอยหลังโชว์ไปหนึ่งคัน เมื่อกี้ไม่แน่ใจหันหลังอยู่มีมีถอยหลังโชว์หรือเปล่านะคะ โปรแกรมจุดแรกค่ะ ไปเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรนะคะ ทานอาหารเที่ยงนะคะ ที่ร้านอาหารครัวแสมสาร
รถไฟถูก
หลังจากนั้นนะคะจะพาทุกท่านค่ะ เดินทางไปถ่ายรูปนะคะ ที่หาดเตยงาม จากหาดเตยงามเสร็จแล้วค่ะ อย่างที่เรียนแจ้งไปตลาดซ่าแง้ววันนี้ปิดนะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้ทุกท่านนะคะ เดินทางไปท่องเที่ยวที่ตลาดน้ำสี่ภาค ซึ่งก็จะมีของฝากนะคะ มีมุมให้เราถ่ายรูปนะคะ เหมือนกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินทางกลับค่ะ เนื่องจากว่าเราถามว่าทำไมจุดท่องเที่ยวมันน้อย เราอยากให้ทุกท่านนะคะ เที่ยวได้อย่างเต็มที่ ไม่อยากให้ทุกท่านพูดด้วยว่าอุ๊ย อยู่บนรถบัสเยอะจังนะคะ อยากให้เดินเที่ยวกันได้เต็มที่ บางท่านเดินช้าอาจจะต้องใช้เวลานะคะ อันนี้แค่ทุกท่านดูตามเวลาตรงตามเวลาที่เรานัดหมายนะคะ บริหารจัดการเวลาของตัวเองได้เลยนะคะสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ไม่แน่ใจด้านล่างมีนั่งกี่ท่านคะ
สี่ท่าน
สี่ท่านนะคะ สวัสดีสมาชิกด้านล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แนะนำในส่วนของทีมงาน นี่ไปจนจะกลับแล้วยังไม่แนะนำทีมงานทุกท่านยังไม่รู้จักเลยนะคะ ในส่วนของทีมงานค่ะ พวกเรานะคะ วันนี้เป็นตัวแทนของทางการรถไฟค่ะ ได้รับหน้าที่นะคะ มอบหมายให้มาดูแลทุกท่านค่ะ บนรถบัสคันนี้รวมถึงบนรถไฟด้วยนะคะ แต่บนรถไฟหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เห็นหน้านะคะ โดยเฉพาะทุกท่านที่อยู่ในโบกี้ที่สองอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตา แต่ในโบกี้ที่สามอาจจะเคยเจอกันบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำในส่วนของทีมงาน ซึ่งตอนนี้กำลังจะถึงแล้วนะคะอ่ะขออนุญาตค่ะ คนแรกมาเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
สวัสดีค่ะ น้องมินนะคะ จะดูแลพี่ๆในบัสสี่นะคะ ขอบคุณค่ะ รีบมาก
พูดแบบไวมากอันนี้คือยังยังยังเพิ่งพูดอ้อมไปอ้อมมายังไม่ได้เข้าเนื้อเลยนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวบ้างนะคะ เอาเป็นชื่อเล่นสั้นๆแล้วกันค่ะเบลล่านะคะ จะคอยดูแลอำนวยโอ๊ยทำไมอะคะ ชื่อมันสวย กว่าตัว นะคะเบลล่านะคะก็จะมีหน้าที่ดูแลทุกท่านค่ะ บนรถบัสคันนี้ ลงไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ เรามีช่างภาพนะคะ น้องแก๊ปจะค่อยกล้องใหญ่นะคะ อันนั้นเขาถ่ายบริการให้ฟรีมีลงเพจไว้ให้นะคะ ไม่ต้องกลัวเขาเขาไม่ได้ถ่ายไปติดจาน นะคะ สามารถเรียกได้เนาะเจอตรงไหนสามารถเรียกได้ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่เจอน้องแก๊ปนะคะ ก็ให้ทีมงานนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของการรถไฟ